สูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรเคราตินค่ะนะคะ ที่คุณลี่กับแม่นะคะ ทดลองประมาณหนึ่งปีนะคะ จะเห็นว่าคุณลี่ขายสูตรละปี จะเห็นว่าคุณลี่ขายสูตรละปีนะคะ ละปี ลี่ขายสูตรละปีนะคะ เพราะว่า ปีปีหนึ่งอ่ะ ทดลองนานมากเลย เห็นว่าคุณลี่ขายตั้งแต่สูตรขิงนะคะ สูตร argan oil นะคะ สูตรน้ำมันมะพร้าวนะคะ จนสูตรล่าสุดคือสูตรเคราตินนะคะ สูตรนี้รีดีกว่าโรงงานโดยตรงนะคะ ประเทศจีนนะคะ เราคุยเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งปีเนาะ สูตรเก่าที่ผ่านมา อยากได้สูตรที่ตอบโจทย์ผมคนไทยนะคะ ตอบโจทย์ผมคนเอเชียนะคะ ผมผู้สูงอายุค่ะนะคะ ผมเรื่องหงอกโดยตรงนะคะ ที่เป็นสูตรที่เห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ปิดหงอกสนิทนะคะ แล้วก็ดำแล้วดำเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคือสูตรเคราตินน่ะจะดังในวงการเสริมสวยค่ะ จะดังในวงการของเรื่องผมนะคะ เรื่อง การดูแลผมคือดังมากนะคะ ต้องเชื่อชนนะ คุณลองไปเข้าร้านเสริมสวยนะ ร้านเสริมสวยจะพูดเรื่องเอ่อ อ่าเรื่องเรื่องผมที่นิ่มนะคะ ผมที่นุ่มนะคะ ผมที่ไม่กร้านไม่หยาบกระด้างนะคะ สูตรไหนก็คือสูตรเคราตินนะคะ คุณสังเกตนะ เคราตินจะอยู่ในวงการของ นะคะ จะอยู่ในวงการของอ่าครีมยืดนะคะ เคราติน ครีมยืดสปาผมเคราตินนะคะ เคราตินจะช่วยฟื้นฟูผมได้เร็วมากนะคะ ดีกว่าทุกสูตรที่เคยใช้มา เคราตินนี่คือดังมากๆ รอนานมากนะคะ คือชนอะดีใจมากนะคะที่บริษัทผลิตสูตรเคราตินออกมานะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ผมนิ่มนะคะ แล้วก็ผมเปล่งประกายเงางามนะคะอย่างนี้เลยนะคะ และปิดหงอกสนิทนะคะ ดำแล้วดำเลย เช็ดออกง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่ฉุนไม่เหม็น ไม่เลอะติดหนังศีรษะ นะคะ นี่คือข้อดีของนะคะสูตรเคราตินนะคะ เคราตินนะคะจะช่วยบำรุงถึงแกนผมนะคะ ในเชิงลึกนะคะทำให้ผมไม่แห้งเสียแต่ปลายนะคะ ไม่เป็นรังแคค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะ อยากให้ลองจริงเลยนะคะ รอประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ สินค้าจะเข้านะคะ เป็นลิขสิทธิ์เดียวของร้านคุณ Cholly นะคะนำเข้ามาไม่เยอะนะนะคะ สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ทดลองกับคุณแม่นะคะสองปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งสลับกัน สลับกันใช้อ่ะนะคะคุณลี่ก็เป็นผมของคนวัยกลางคนนะคะ ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นผมของผู้สูงอายุนะคะ ฉะนั้นน่ะ ตอนนี้ลงคลิปไปแล้วนะคะใน YouTube นะคะ ช่อง CEO Cholly นะคะ ลองไปดู before ลองไปดูเอ่อรีวิว แชมพู Mokeru นะคะสูตรเคราตินดูนะคะใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็นคุณแม่ Cholly เองเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ อยากให้เห็นดูอยากให้ดูอ่ะว่ามันดีจริงๆนะคะสูตรนี้คือผมนิ่มนะคะแล้วก็แม่ชอบมากปลื้มมากผมเปล่งประกายเงางามนะคะสูตรนี้คือดี the best นะคะ เดี๋ยวเตรียมหยอดกระปุกไว้เลยนะคะของจะเข้าเร็วๆนี้ค่ะนะคะแล้วฝากกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ